เปิดสวิตช์ ให้น้องนั่ง
ให้น้องนั่ง
เว้ย จูจ้วสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel ออสการ์ไปไหนอะกลับมาด้วยกันก่อนออสการ์ออสการ์ออสการ์ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีคน request ให้ซอฟอยากรีวิวของชิ้นนี้ให้ได้มากๆนะคะใน TikTok นี่ก็คือแท็กชื่อซอฟกันเต็มไปหมดเลยนะคะซอฟก็เลยไปหามาและจัดให้ตามจะได้จำจำขอเสียงปรบมือต้อนรับกับ Gotta go Flamingo เราสงสัยมากว่าทำไมทุกคนอยากให้เรารีวิวสิ่งนี้ตอนเราเห็นใน TikTok ก็เห็นแบบแป๊บหนึ่งสั้นๆใช่ไหมคะแล้วก็แบบโอ้ก็ดูน่ารักดีนะแล้วก็แบบทุกคนอยากเห็นน่ะคือซอฟไปตามหาแทบพลิกแผ่นดินเลยนะคะคือตอนนี้เท่าที่ซอฟทราบคือร้านที่วางขายอย่างเป็นทางการในไทยเนี่ยคือยังไม่มีนะคะดังนั้นแล้วที่ซอฟนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยซอฟสั่งออนไลน์มานะคะจากเว็บ Amazon คุณมีความพิเศษยังไงคะที่แบบมีคนแท็กถึงคุณเยอะมากเลยนะคะ สำหรับสิ่งมีชีวิตตนนี้นะคะเป็นหนึ่งใน product ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Little Live Pet นะคะก็คือแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะชอบทำเป็นของเล่นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะคะแบบนานาชนิดนานา feature สำหรับตัวนี้ค่ะ Gotta go Flamingo แปลไทยว่า Flamingo จำเป็นต้องไป
ก็มันจะรีบไปเข้าห้องน้ำไง
อ๋อมันจะรีบไปห้องน้ำเธอรู้ได้ไงอะ
ก็ดูเลย
ก็มันอืออยู่นั่นน่ะ
งั้นทำไมต้องรีบอะ
หรือว่ามันต้องรีบไปทำธุระ
อ๋อ รีบไปทำธุระอันนี้คือฟลามิงโก้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแกะเลยนะคะ สวัสดีจ้ะฟลามิงโก้ฟลามิงโก้ฟลามิงโก้ เจนเจนอุ้ยเปิดมามีผนังห้องน้ำด้วยนะคะทุกคนน่ารัก จึ๊บอ่ะตัดให้อิสระภาพอุ้ยขาน้องมันขยับได้นะเนี่ยดู มันแบบ มันย้วยหยุบหยับน่ะโอ้แกะออกมาแล้วน้องติดอะไรอ่ะน้องติดปีกเหรอโอ้ข้างในมีแผ่นพลาสติกนะคะที่เราจะต้อง น้องออกมาแล้วและนี่ก็คือส้วมของน้องและนี่ก็คือไม่เกี่ยวกัน มัน <laughs> ดูแบบฟลามิงโก้น้อยกรอยใจอ่ะแล้วคือหัวกับตัวเนี่ยอัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 1ได้ <laughs> คือหัวใหญ่เท่าตัวนะทุกคนแล้วคือน้องก็นั่งอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยนั่งได้นะ นั่งรอไปก่อนนั่งมองคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเรามีฟลามิงโก้หนึ่งตกใจหนึ่งตัวนะคะมีส้วมหนึ่งโถนะจ๊ะมีที่รองนั่งด้วยนะนี่เหมือนที่นั่งฝึกเด็กน้อยอึๆอ่ะเคยเห็นปะแล้วก็มีอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบที่ตักทรายแมวอ่ะที่ตักทรายแมวเหมือนไหมหรือเหมือนที่ใส่แกงกะหรี่ การมีส้วมมาเนี่ยพวกเราต้องเดาออกใช่ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขาบอกว่าเราจะสามารถให้อาหารได้นะคะแล้วฟลามิงโก้เนี่ยจะทำอึมหัศจรรย์ให้ดูได้สามารถพูดตามที่เราพูดได้ช่างโจ้ช่างคุย ชึบว้าวนี่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยคืออาหารนะคะที่เราจะป้อนให้ฟลามิงโก้กิน ซึ่งอาหารอันนี้นะคะคือสามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้แบบ reusable เลยนะคะ คือใช้ซ้ำได้ไม่ต้องทิ้ง เฮ้ยก็เลี้ยงประหยัดนะฟลามิงโก้ตัวนี้ไม่ต้องซื้ออาหารบ่อยๆใช่ไหมคะ และนี่ก็คือคู่มือการใช้งาน โอ้โห เล่นได้เยอะขนาดนี้เลยเชียวซอฟเห็นด้านหลังเนี่ยมี sleep mode นะคะ หรือก็คือถ้าเราปล่อยให้ฟลามิงโก้อยู่ตัวเดียวนานๆ ก็จะทำเสียงเหนื่อยแล้วก็หลับไปในที่สุด แต่ภาพหลับของน้องเนี่ยน้องยังตาตั้งอยู่เลยนะ
ไม่เขาบอกว่าน้องจะมีตัวแซดลอยมา
จริงเหรอที่ไม่มีแส้ลอยออกมานะ โอเค วิธีให้อาหาร อันดับแรกเลยเราต้องเปิดสวิตช์ก่อน นี่เลยค่ะ on off นะคะ เราก็เปิดมาที่ on เห็นไหม on สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฉันพูดอย่างเดียวเองนะทำไมมันหัวเราะตามเนี่ย
พูดอย่างเดียวเองนะทำไมมันหัวเราะตามเนี่ย
แต่เขาบอกว่าเราสามารถอัดเสียงได้แล้วก็กดให้เขาพูดได้นะ
แต่เขาบอกว่าเราสามารถอัดเสียงได้แล้วก็กดให้เขาพูดได้นะ แต่เขาบอกว่าเราสามารถอัดเสียงได้แล้วก็กดที่แต่เขาบอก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 ว่าเราสามารถอัดเสียงได้แล้วก็กดให้เขาพูดได้นะ
อะไรที่เราอยากฟังมากกว่าหนึ่งครั้งสมมติเนี่ยเราพูดไปนะคะเราจะพูดยาวๆดูซิว่านางเนี่ยจะแบบจำได้ขนาดไหนนะคะสมมติเราพูดไม่หยุดเลยเนี่ยนางจะพูดแทรกป้าเนี่ยเราพูดไม่หยุดจริงๆเราพูดไม่หยุดเลยนางจะจดจำได้ตอน
อะไรที่เราอยากฟังมากกว่าหนึ่งครั้งสมมติเนี่ยเราพูดไปนะเราจะพูดยาวๆดูซิว่านางเนี่ยจะแบบจำได้ขนาดไหนนะสมมติเราพูดไม่หยุดเลยเนี่ยนางจะพูดแทรกป้าเนี่ยเราพูดไม่หยุดจริงๆเราพูดไม่หยุดเลยนางจะจด
เราคิดไปเองป่ะว่ากิมพูดเร็วขึ้นอะเหมือนแบบพยายามบีบเวลาให้มันแบบฉันต้องพูดฉันต้องพูดให้หมด ยังจะได้ยินอีกเหรอ เสียงไมค์คือเก็บได้ละเอียดมากอะโย ทีมตื่น แล้วเธอต้องมองหน้ามันนะ ใช่ไหมคะ ทุกคนใจเย็นก่อนดิขอพูดกันใช่ไหมคะทุกคนยังเห็นหัวหนูอยู่
ทุกคนยังเห็นหัวหนูอยู่ใช่ไหมคะทุกคนยังเห็นหัวหนูใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ทุกคนยังเห็นหัวหนูอยู่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะทุกคนยังเห็นหัวหนูอยู่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ฉันปิดโหมดพูดได้ไหมฉันรู้สึกอยากพูดคนเดียวอะนึกออกปะคือฉันไม่ได้ต้องการใครพูดด้วยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามีฟลามิงโก้แบบนี้แล้วต่อมาเราจะให้อาหารนี่คืออาหารนะคะไหนลองดูซิเทใส่สกู๊ปเทข้าวน้องใส่สกู๊ปอุ๊ย เทใส่สกู๊ปเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายังไงต่อ โอ้ยเราลืมเตรียมเลยว่าห้องน้ำอ่ะจะเป็นห้องส้วมได้เนี่ยมันจะต้องมีน้ำนี่คือไม่ใช่น้ำดื่มนะคะบอกก่อนเป็นน้ำประปาสะอาดนี่เลยคือโถส้วมที่มันใส่น้ำแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องให้ข้าวให้เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องจะร้องเพลงพอน้องร้องเพลงตอนไหนเนี่ยเราอ่ะจะต้องรีบพาน้องมานั่งส้วมเลยซอฟไม่เข้าใจว่าซอฟต้องเปิดสวิตช์หรือปิดสวิตช์ตอนป้อนข้าวอ่ะแล้วถ้าเกิดเรารีวิวไปด้วยป้อนข้าวไปด้วยนางก็จะอย่างเงี้ยหรอนางก็จะพูดไปด้วยกินไปด้วยอย่างเงี้ยหรอมันไม่ถูกสุขลักษณะติดคอน้องๆหนูๆห้ามทำเป็นตัวอย่างนะคะฟลามิงโก้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะคะอ่ะเปิดสวิตช์การให้อาหารนะคะเราจะต้องเปิดปากน้องแบบนี้ค่ะ
การให้อาหารนะคะเราจะต้องเปิดปากน้องแบบนี้
แล้วถ้าคอยังดิ้นอยู่อย่างนี้ฉันจะป้อนข้าวยังไงจะถามหน่อยดิ โอ้ยอ๋อตรงปากน้องก็จะค่อยๆไหลเข้าไปด้วยดูดิเทเข้าไปนางก็จะค่อยๆกิน กรอกปากน้องนะคะ ว้าวน้อง เขาให้ทรายมาเยอะขนาดเนี้ยน้องไม่พูดด้วยแล้วตอนนี้ฉันต้องทำยังไงอะเทออกมาหรอมันจะกลับเข้าไปปะน้องอ้วกค่ะน้องค่อยๆน้องอ้วกยาวจังเลย ก็คือคลายมากกว่านี้คือกดไหลย้อนแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องอยู่เล่นกับน้องนะคะคือเวลามนุษย์เรากินเสร็จใช่ไหมคะมันก็จะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเพื่อให้ระบบมันย่อยพอย่อยเสร็จน้องเขาก็ต้องก็ทักโกไงก็ต้องไปเข้าห้องส้วมนะคะ
คือเวลามนุษย์เรากินเสร็จใช่ไหมต้องใช้เวลาประมาณนึงเพื่อให้ระบบมันย่อยพอย่อยเสร็จน้องเขาก็ต้อง
จ้ะจ้ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่
โตไงก็ต้องไป
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่ามีปุ่มอะไรที่ใส่ลงไปแล้วจะออกเลยเหรอ
อ๋อจริงด้วยเป็น toilet switch ป้อนเสร็จเนี่ยน้องเขาก็จะยังไม่ ถ้าเราอยากให้น้องเราต้องพาน้องไปนั่งส้วมตรงด้านใต้เนี่ยจะมีจุดปุ่มหนึ่งนะคะเป็นปุ่มแบบกดปุ๊บเนี่ยน้องอ่ะก็จะเรามาพาน้องนั่งนะจ๊ะนั่งส้วมจ้า เบ่งขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> น้องแล้ว เป็นก้อนไม่มีเสียงตกส้วมด้วยตกส้วมเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เองเหรอเราจะลองให้น้องกินแล้วพร้อมกันเลยได้ไหม ตุ๋มยัง ร้องเพลงด้วย น้องแล้วเจนเจนเจนเดี๋ยวนะแล้วคือเขาบอกว่ามัน reusable คือฉันต้องเก็บอึขึ้นมากรอกใส่ปากน้องอีกรอบอะเหรอ
ใช่
เขาบอกว่ามัน reusable คือจะต้องเก็บอึขึ้นมากรอกใส่ปากน้องอีกรอบ
ใช่เหรอ ไม่ตอบไม่มั่นใจในขอสัมผัสอึหน่อยวิอึปั้นได้อะทุกคนดูสัมผัสมันเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนทรายมหัศจรรย์เลยถ้าข้อสันนิษฐานของซอฟถูกต้องมันจะต้อง1 2 3อุ้ยดูดิ พอลงไปมันก็กลายเป็นก้อนอะแต่ตอนขึ้นมาค่ะ ชิดิ ทรายมหัศจ จริงด้วย โอเค ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมน้องถึงสามารถรับประทานอึตัวเองได้อีกหลายรอบต่อหลายรอบนะคะ ก็คือใช้ได้เรื่อยๆเลย ทีนี้เนี่ยวิธีการกู้อึของน้องหรืออาหารของน้องกลับมานะคะ เราจะต้องเทน้ำในส้วมเนี่ยลงสกู๊ปแบบนี้ แล้วน้ำก็จะหายออกไป แล้วก็จะเหลือแต่ทรายที่แห้งสนิทเลยนะคะ ด้านใน แห้งสนิท แห้งจริงๆ ไหนลองดูอีกรอบซิว่าสามารถเทกินได้อีกรอบจริงอะเปล่าเปิดสวิตช์ ให้น้องนั่ง
ให้น้องนั่ง
เว้ย นั่นไงมันยังมีอยู่ในเครื่องจริงๆด้วยอะแล้วเมื่อกี้เปิดปุ๊บก็คือปรึชออกมาเหมือนอันอึไม่อยู่อะทุกคนอะลองใหม่นะคะ เปิดที่ปากเทอาหาร เธอ เอาเข้าห้องน้ำ เบ่งเออแล้วลูกฟลามิงโก้ go go มันมาอุ้ยมาแล้วนี่ไง โอ้ยตุ่มๆเลยตุ่มๆออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ไง นี่น้องออกมาอีกรอบได้จริงด้วย ว้าว เย้เอาเลยค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะ กับ Gotta go Flamingo เป็นฟลามิงโก้ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถรับชมซอฟรีวิวตอนอื่นๆนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้เลย หรือว่าอยากดูคอนเทนต์อื่นๆสนุกๆนะคะ ก็สามารถไปแวะชมกันได้ที่ช่อง softpomz นะคะ คอนเทนต์สนุกๆอีกเพียบ อย่าลืมกดติดตามทั้ง2ช่อง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ